สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีสายคลาสสิกมานำเสนอเพื่อนๆกันนะครับ ใครที่หา เวสป้าใช้งานอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้งานในเมือง หรือว่าออกทริปนะครับ คันนี้ตอบโจทย์ได้ครับนะครับสำหรับคนที่ชอบเวสป้า นะครับ คันนี้เป็นรุ่น GTS 300 Touring นะครับ ตัวนี้เป็นรหัส Touring จากโรงงานนะครับ แน่นอนนะครับ เครื่องยนต์เป็น 300 cc มีระบบเบรก ABS นะครับ แล้วก็เป็นตัว Touring นะครับนี่จะมีโลโก้เลยนะ ตรงนี้ Touring ไอ้ที่คราบดำๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยวออกนะครับ เดี๋ยวผมขัดให้ พอดีตอนที่ผมได้รถมาเนี่ย คือตรงตำแหน่งที่จะโดน เหยียบหรือจะโดนเป็นรอยเยอะเนี่ยเขา wrap ใสกันรอยช่วงนี้ไว้นะครับ ทั้งผืนเลย นะครับ wrap ใส wrap ใส wrap ในร่องนี้ก็ wrap ใส ตรงนี้ก็ wrap ใส แต่พอดีผมเห็นมันลอกๆเหลืองๆผมก็เลยแกะออกนะ แต่ว่า ยังไม่ได้ขัดคราบมันออกนะครับ นี่จะมีคราบอยู่ นะครับ ขัดออกใหม่ใหม่เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขัดให้วันนี้พอดีอยากถ่ายคลิปก่อนว่างพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ใหม่เลยนะครับ เพราะว่าเขาติด สติกเกอร์ใสหรือเขาเรียกว่า wrap ใสกันรอยอย่างดีนะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนตัว body รถเนี่ยไม่ได้ติดนะครับ เพราะว่าเขาติดเฉพาะในส่วนที่เขาน่าจะเหยียบคนซ้อนน่าจะโดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้คือรถคันนี้สภาพค่อนข้างใหม่นะครับ ดูแลดีนะครับ คันนี้เนี่ย เจ้าของน่าจะ2 มือในเล่มถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็เอกสารเหมือนกับที่ออกรถใหม่ทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแคตตาล็อกของเวสป้าซองเอกสารอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็กุญแจ ดอกแท้ก็อยู่ครบนะครับ คือเอกสารทุกอย่างครบแม้กระทั่งใบเสร็จ วันออกรถก็ยังอยู่จากศูนย์ นะครับ book service คู่มืออยู่ครบหมดเลย ผมบอกเลยว่าคันนี้ถือว่าเป็น รถที่สภาพค่อนข้างที่จะดีนะครับ สภาพที่จะใหม่นะครับ แล้วก็สีนี้หายากนะครับ เป็นสีทองนะครับ แต่ในเล่มเนี่ยจะลงว่าสีน้ำตาลนะ เพราะว่าในรุ่นขนส่งเนี่ยจะไม่มีคำว่าสีทองเนาะ คือสีเนี่ยผมบอกให้เลยว่าสวย ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยลูกค้าเอาเข้ามาขายให้เนี่ย ผมยังบอกเลยว่าเฮ้ยสีมันสวยเว้ย สีมันดูผู้ดีอ่ะนะครับ สีมันดูผู้ดีแล้วก็ ไม่ค่อยเจอนะครับ สีนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ สวย แล้วก็ตัว Touring เนี่ยแน่นอนนะมันจะแต่งมาจากโรงงานนะครับ จะมีตัวชิลด้านหน้านะครับ นี่เป็นเวสป้าจากโรงงานเลยนะครับ นี่เวสป้า original นะครับ เป็นชิลติดตั้งมาจาก โรงงานเลยนะครับสำหรับคนที่ออกรถใหม่รุ่นนี้เนี่ยแล้วก็มาพร้อมกับชุดตะแกรงท้ายโครเมียม นี่เลยนะเป็นของแต่งนะ อันนี้ผมปรับ ไว้วางของอยู่สามารถที่จะพับขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ลูกค้าใส่นวมเวสป้าตรงนี้ดูคลาสสิกขึ้นเยอะเลยนะไอ้นวมตัวนี้สมัยก่อนทำให้นึกถึงเวสป้าพวกสมัยยุค คุณพ่ออากงใช้สมัยก่อนโน้นนะครับตัวนี้เป็น LED แล้วนะครับไฟหน้าเป็น Full LED ไฟท้ายเป็น Full LED แล้วนะครับเป็นรุ่นโฉมใหม่แล้วนะครับเพราะว่าตัวที่เป็น300เนี่ยตัวนี้มันไม่ใช่เป็นรุ่นแรกนะ ถ้ารุ่นแรกเนี่ยมันจะไม่เป็นไฟหน้าเป็น LED ไฟท้ายเป็น LED เล็กและเนคไทตรงเนี้ยจะไม่เป็นเนคไทยาวถ้าเพื่อนๆสังเกตเลยนะ ตัวนี้จะไม่มันจะสั้นอยู่แค่นี้เองนะครับเขาเรียกเนคไทนะ นี่เขาเรียกเนคไทนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับอันนี้เป็น มาจากโรงงานนะครับเป็นตัว touring มันก็จะมีตกแต่งมาให้ในสไตล์แบบ ไว้ touring เดินทางนั่นแหละนะครับนี่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับแล้วก็มีรีโมทนะครับรีโมทกุญแจ2ดอกไหมวะมีรีโมทให้ด้วยนะรีโมทเนี่ยไว้เปิดปิดล็อกรถแล้วก็ใช้ค้นหารถได้ด้วยนะครับแล้วก็มีช่อง USB ชาร์จนะครับอุปกรณ์ด้านหน้านะครับมาตราวัดก็จะเป็น ดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนะครับประมาณนี้นะเปิดให้ดู สวยใสมากเลยเนี่ยติดฟิล์มกันรอยไว้ด้วยนะแต่ตัวนี้ผมยังไม่ได้ลอกออก นะครับคันนี้วิ่งมาที่ 34,904 กิโลนะครับไม่แท้ๆมาตราวัดใสแจ๋วนะครับ โครเมียมเงาวับสีสวยเลยคันนี้สีใหม่มากนี่ขนาดผมยังไม่ได้ขัดสีนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเลยดีกว่า นี่เครื่องยนต์นะครับเดินปกตินะครับไฟลุกเครื่องต้องดับ ABS ต้องติดนะครับความเร็วเกิน8 ถึง 10 ปุ๊บดับเองอัตโนมัติเรามาดูเรื่องของไฟหน้าก่อนตัวนี้เนี่ย ปิดไฟหน้าได้ด้วยเปิดเป็นหรี่นะครับตัวนี้จะเป็น daytime นะครับปิดเปิดได้นะแล้วก็พอเปิดไฟหน้าปุ๊บนี่ก็จะสว่างแบบนี้เลยเป็น LED นะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวก็นี่ จะอยู่ตรงนี้นะทางซ้ายทางขวาเดี๋ยวให้ไปดูด้านท้ายกันสว่างมากไฟหน้าสว่าง นะครับไฟท้ายเนี่ยออกแบบเป็นแบบทรงกลมๆนะผมว่ามันสวยดีนะนี่ นะครับเป็นคล้ายๆวงกลมนะที่มันดังนี่ดังป้ายทะเบียนนะ เนี่ย ป้ายพวกเป็นป้ายเหล็กพวกนี้ส่วนใหญ่ชอบดัง นะครับดังป้ายทะเบียนนะครับนี่ท่อเดิมนะครับนี่อาจจะมีใส่ตรงนี้นะเป็นสวยๆแล้วก็มีการล้มด้วยนะ การล้มเป็นการล้มแต่งนะครับนี่การล้มนะครับอยู่ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้าย เนี่ยป้ายทะเบียนนี่มันดังน่ารำคาญเงี้ยนะ ต้องไปเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นนะไม่ใช่รุ่นนี้รุ่นนี้ดังมากเลย แล้วก็มีกันล้มนะครับนี่ เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ดีมีพักเท้าด้วยพักเท้าคนซ้อนแต่งนะ นี่ นะครับ ของแต่ง เป็นอลูมิเนียมแข็งแรงมากคือคนซ้อนน่ะมันจะเหยียบสบายกว่าเดิมนะครับเพราะว่าธรรมดามันจะอยู่ตรงนี้นะมันก็จะไปเกะกะคนด้านหน้าหน่อยพอถอยหลังมาอยู่ด้านหลังแล้วก็ออกมาด้านข้างเนี่ยก็เหยียบสบายแต่ว่าไอ้พวกพักเท้าพวกนี้เวลาใส่อะผมเห็นหลายคันแล้ว เหมือนกับมันดันกับชุดสีเหมือนกันนะเนี่ยมันก็เลยทำให้ชุดสีมันเด้งออกมาหน่อยนึง เนี่ยทางท้ายทางด้านซ้ายด้านขวาเลย เห็นไหมเพื่อนๆอาจจะเป็นเพราะการติดตั้งนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นอลูมิเนียมพอยึดลงไปมันอาจจะดันชุดสีนะครับประมาณนี้นะ แต่รถสีเดิมทั้งคันนะครับไม่มีการทำสีรถสวยสติกเกอร์เดิมอยู่ครบ นะครับสีเลี่ยมเลยนะครับเบาะหนังสวยเดิมนะครับ แล้วก็ มาดูอะไรกันดี ดูใต้เบาะดีกว่า นี่ใต้เบาะนี่ เก็บของได้เยอะพรมใต้เบาะสะอาดสะอ้านนะครับสภาพดีมาก เครื่องยนต์ตรงนี้ผมล้างทำความสะอาดให้ใหม่หมดแล้วนะครับใหม่ๆใสๆไม่มีเยอะไม่มีซึมไม่มีหยดนะครับเครื่องยนต์ดีมากคันนี้สมบูรณ์นะครับพร้อมใช้งาน ไอตัวนี้ก็เป็นตัวหมุนนะเดี๋ยวผมลองปรับให้ดูนะครับหมุนแน่นไป อ่ะหมุนตัวนี้ออกนะครับ พอหมุนออกแล้วทำไงเอาออกครับนี่ตะแกรงตัวนี้ก็สามารถที่จะเก็บมาอย่างนี้ก็ได้ แล้วตัวนี้ก็คุณก็หมุนล็อกไว้ นะครับ แมนนวลหน่อยแมนนวลหน่อยแต่ว่า ผมว่ามันก็แข็งแรงดีนะ สวยไหม นั่นแหละครับผม รถสวยคันนี้รถสวยลูกค้ามีติดไฟตรงนี้ด้วย เดี๋ยวให้ดูเปิดไฟปุ๊บนี่ มีไฟตรงช่องหม้อน้ำด้วยนี่สวยไหมแล้วเวลาเปิดไฟเลี้ยวครับนี่วิ่งด้วยนะ นี่ก็ดีนะมันช่วยความปลอดภัยในยามค่ำคืนเหมือนดีเหมือนกันนะครับนี่ครับไฟเลี้ยวออกก็จะเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับมีทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับอันนี้ก็เป็นของแต่งที่เจ้าของเขาแต่งมานะเขาอาจจะชอบนะครับส่วนสีรถสวยนะครับกิ๊บบังโคลนหน้ามีรั้วกันล้ม รั้วกันชนด้านหน้านี่ก็แต่งมาเหมือนกันนะครับนี่ โลโก้ PGO เลยนะครับยาง ไม่สวย ยางไม่ดีแต่ ผมสั่งยางร้านดำรงให้แล้ว เดี๋ยวรอไปเปลี่ยนวันพรุ่งนี้วันเสาร์เนาะเพราะว่าวันนี้วันศุกร์วันที่5ร้านเขาปิดแต่ผมสั่งยางมาให้แล้วทั้งหน้าทั้งหลังเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะ เปลี่ยนยางหลังให้ใหม่เลยแล้วก็ยางหน้าให้ใหม่เหมือนกันรู้สึกว่าสั่งมาเป็นยางคอนตินะครับมูลค่าก็เกือบ 4,000 บาทนะครับมี ที่เห็นสายๆนี่คือสายชาร์จโทรศัพท์มือถือนะนี่ต่อมาให้เรียบร้อยแล้ว พันไว้อยู่ตรงนี้นะครับก็ไอตัวนี้มันเป็นตัวคลิกล็อกก็ ตัวบาร์ยึดอุปกรณ์นะครับติดมาเรียบร้อยแล้วมีขอแขวนถุงกับข้าวซื้อฝากลูกเมียที่บ้าน แล้วก็มีตัวยึดอุปกรณ์ถ้าเกิดใครใช้ตัวยึดอุปกรณ์หน้าตาแบบนี้อยู่เนี่ยก็สามารถยึดตรงนี้ได้เลยปลดล็อกง่ายแล้วก็มันมีกันสั่นเห็นไหมครับ เนี่ยมันมีจอยกันสั่นเพราะฉะนั้นกล้องมือถือเราก็จะไม่เสียนะครับส่วนสายชาร์จมันไม่มีที่ไว้แหละก็เลยต้อง เก็บไว้ตรงนี้หน่อยนึงนะครับแต่เวลาเลี้ยวก็ไม่ติดอะไรเพราะว่า ไม่ได้เจาะนะครับเขาลอดที่ตรงนี้แล้วก็ไปโผล่ที่ชาร์จ USB ที่อยู่ในเกะด้านหน้าเรามาดูเดี๋ยวนี่ตรงนี้ นี่เขาจะเสียบไว้อยู่ตรงนี้นะช่องฟิวส์นี่แต่นี้จะเป็น USB นี่จากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็เครื่องมือคันนี้อยู่ครบเลยกล่องเก็บเครื่องมือจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะน่ารักกระปุกกระปิกมากเลย อันนี้เขาหุ้มหนังไว้เหมือนกับว่าไว้วางโทรศัพท์นะมันจะได้ไม่เป็นรอยนะไว้วางโทรศัพท์ วางโทรศัพท์ได้ไหม ผมว่ามันวางไม่น่าจะได้เพราะตรงนี้ห้องมันแคบมากเลยนะ อาจจะวางได้แบบ วางแบบนี้วางได้อยู่นะแล้วก็ชาร์จตรงนี้แต่ก็ถ้าใครอยากจะมาไว้ดูแผนที่ด้านบนก็ยึดด้านบนได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับมีระบบเบรก ABS มีระบบ ASR ป้องกันการลื่นไถลนะครับสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบเลย นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมมานั่งขัดสีให้ เนี่ยเลอะขี้ไคลขี้ไคลมันเป็นขี้ไคล นะครับกุญแจครบ2ดอกสวยๆนะครับขอแขวนของเดิมก็อยู่ครบนะครับที่วางแก้วน้ำเนี่ยน่ารักนะตรงนี้ เวลาเดินทางไกลก็ใส่แก้วน้ำใส่กระป๋องเบียร์ได้นะเฮ้ยห้ามกินเบียร์ในเวลาเดินทางนะครับ นี่นะครับโหมดตรงนี้ก็มีให้ปรับนะครับ trip A trip B นะครับเลขไมล์รวมนะครับแต่ก็ ดังปกตินะครับนี่ มานะครับ ก็สำหรับเวสป้า รุ่นนี้นะ ก็ เครื่องยนต์นะครับ จริงๆเครื่องยนต์เป็น 273.3 cc นะครับ4จังหวะนะครับ4วาล์วด้วยระบายความร้อนด้วยน้ำแบบหม้อน้ำคู่นะซ้ายขวาอยู่ที่ช่องลม นะครับพัดลมรุ่นนี้แอบจะดังนิดนึงนะบางคนเนี่ย ตกใจคนที่ไม่เคยซื้อเวสป้าเนี่ยบางทีคนลูกค้าซื้อไปนะบอกว่าอุ๊ยมันดังอะไรพี่เวลาแบบความร้อนถึงระดับนะแล้วพัดลมต้องทำงานนะนี่มันจะเป็นพัดลมอยู่ตรงนี้ มีหม้อน้ำยาวๆเหลี่ยมๆอยู่ตรงนี้ทั้งด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายแล้วมีพัดลมซ่อนอยู่ข้างใน2ตัวนะครับเวลาพัดลมทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะดังเนาะเพราะมันใกล้หูเรา มันก็ดังวูด <laughs> อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับตัวพัดลมของหม้อน้ำนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เป็นหัวฉีดอยู่แล้วนะครับระบบเบรกก็ ABS แบบ2 Channel นะครับ แล้วก็คันนี้มีของแต่งอีกนิดนึงก็คือตรงน็อตล้อด้านหน้านะครับนี่เขาใส่เป็นน็อตสีทองมาให้ กล้องไม่ค่อยชัดอ่ะชัดละนะครับนี่แล้วก็มีดุมล้อมาให้นะครับสวยงามนะครับสีล้อก็ยังเป็นสีเงินสวยอยู่นี่ยางไม่ค่อยดีแล้วแก้มข้างนี่แตกลายเลย Pirelli นะครับหลังๆเนี่ย Pirelli ชอบแตกแก้มขอบอย่างเงี้ย นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆรถสวยนะครับไม่มีชนไม่มีล้มสีเดิมแล้วก็โฟกัสชอบหลุดโทรศัพท์ผม ซูมโฟกัสไว้ก่อน นะครับราคารถใหม่รุ่นนี้ตอนเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 209,900 บาทไม่รวมจดทะเบียนนะเพื่อนๆราคา 200,000 ต้นๆเลยนะครับคันนี้เนี่ยผมบอกให้เลยนะมีของแต่งผมไล่ให้นอกจากเป็นตัวตระกูล รุ่น Touring ที่มันติดตั้งของแต่งมาจากโรงงานแล้วเป็นชิวด้านหน้าเป็นชุด rack ท้ายนะครับก็ยังมีรั้วกันล้มหน้ารั้วกันล้มหลังที่ติดตั้งเสริมขึ้นมานะครับที่พักเท้าคนซ้อนที่ยึดโทรศัพท์มือถือที่วางแก้วน้ำนะครับก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับยางเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยหน้าหลังนี่ บางท่อยังใสอยู่เลยบางท่อยังใหม่นะครับนี่สวยใส นะครับขับดีตัวเครื่อง300เนี่ยเพราะโช้คอัพหลังเนี่ยเขาเป็นโช้คอัพแบบ วางคู่แล้วนะครับไม่ได้เป็นโช้คอัพเดี่ยวยึดข้างเดียวเหมือนพวกตัว150 125นะ แล้วก็รุ่นที่เป็นเน็กไทยาวเนี่ยผมว่าข้างหน้ามันดูสวยมันแอบดูเหมือนพวก946นะมองมุมเนี่ย นะเหมือนตระกูลพวก946แล้วเพราะเน็กไทเขายาวลงมานะครับเอกสารครบทุกอย่าง book service คู่มือนะครับอยู่แม้กระทั่งบิลออกรถวันที่ซื้อรถนะครับรถคันนี้รถปี 2019 ในเล่มนะครับรุ่นปีคศที่อยู่ในระบุในเล่มนี่คือปี 2019 เลยนะครับ รถ กิฟนะครับจานเบรกยังใหม่ยังใช้ได้อยู่นะครับยังไม่ต้องเปลี่ยนทำไมกล้องผมวันนี้มัน เวลาซูมขยับเข้าขยับออกมันชอบหลุดโฟกัสแปลกนะครับมาคราวนี้ผมเปิดขายดีกว่า สภาพนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้แล้วก็ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับในคลิปนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนยางนะแต่ว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่พรุ่งนี้ นะครับเดี๋ยวขับไปเปลี่ยนให้สั่งยางไว้ละ นะครับ100,000 กับ 9,000 บาทนะครับกับ Vespa GTS 300นะตัวพิเศษตัว Touring นะครับแล้วก็สีสวยมากผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะมันสีอะไรนะสีเบจ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าสีเบจนะครับภาษาไทยเรียกสีทอง <laughs> แต่สวยผมบอกให้เลยสวยส่วนติ๊กเกอร์ตรงนี้ผมไม่ได้แกะนะ แต่ก็ลูบๆดูมันไม่มีรอยอะไรแหละข้างหน้าติดไว้สวยๆไม่แน่ใจว่ามันอ่านแล้วมันมีความหมายอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับสติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับโอเคถ้าสนใจนะติดต่อสอบถามได้ที่ 0834414111 นะครับนี่ดูพื้นพักเท้าซะก่อนใหม่มาก ใหม่มากเพราะตอนที่ได้มาเนี่ยกันรอยหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีรอยแน่นอนนะครับมาอัปเดตรถที่ร้านกันบ้างดีกว่านี่ นะครับ Accord ติดจองแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกค้ามารับวันที่16นะครับนี่มีรถไฟฟ้าเข้ามาใหม่ด้วย นะครับมังกี้นะครับ R18 เนี่ยโทรศัพท์ผมเข้าอีกแล้ว เดี๋ยวไปเร็วๆหน่อยแล้วกัน จะได้รับสายลูกค้าเผื่อลูกค้ามาซื้อรถวันนี้วันหยุด <laughs> วันที่ 5 วันพ่อนะครับ รถประมาณนี้นะครับ สนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ด้านหลังมีชุดหนึ่งขอบคุณนะครับสำหรับเวสป้าคันนี้ฝากด้วย สวัสดีครับ